นู่นน่ะไม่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 นรกก็ลงติดคุกอ่ะ
อืม
ผมพอได้อยู่อะ
ยาก
ผมน่าจะติดคุก
เพราะผมเคยขับ
แต่ถ้าขับได้แม่งแม่งโคตรมัน
ประกันผมด้วย
ประกันผมด้วย
<laughs>
นาทีละหมื่นอะโคตรแพงอะ
อ่ะตังค์เหลือหกหกสิบบาท
โคตร biker boy อะ
ดีฮะ
ไป
ไปทางไหนที่เดิมเหรอ
ที่เดิมที่เดิม
ท่าเรือเหรอ
ได้หมดพี่
ได้หมด
อืม ไหน
ท่าเรือนะท่าเรือนะตรงตรงตรงจีอ่ะตรงจีเหล็กอ่ะ
เลยเหรอไป
ทำเลยทำเลย
ใช่ใช่ แกเก็บปืนของเรานะ
ไอแอ็กขับดีๆนะแอ็กนะ
ขับยากจริง
แอ็กแอ็กไหวไหวไหมแอ็กไหวเปล่า
<laughs>
ไม่ไหวไม่ไหวให้อุ้มเอานะไม่ไหวให้อุ้มเอานะแล้วแล้วเอารถแล้วเอารถไปซ่อนเอานะถ้าไม่ไหวอะ
ครับ ขับยากจริง โอเค
อุ้มแล้วเอารถไปซ่อน
พยายามกด W ไล่ๆไปอย่ารีบ
แล้วต้องกดพวกชิปอะไรเนี่ยไหม
ตามมาเลยเด็กๆเช้าอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องชิปไม่ต้องชิปรถมันแรงอยู่แล้ว
ไม่ต้องนะ
เมื่อกี้ตอรอมาตรงนี้ไม่ใช่หรอ
เออตำรวจอยู่แถวนี้แล้วไหม
ชิบหาย
เอ้า ตายปะน่ะ
ไม่ตายไม่ตาย
แยกกันจุดก็ได้นะพูดถึงอ่ะ คนละจุดอ่ะเอาไหมเอายัง
ไม่ เอาเลย
เอายังอ่ะ
เอาเลย
ดูเลยดูเลยดูเลย
เอาเลยนะ
ได้ครับยังไงครับถึงได้ได้ครับผม
อุ้ยไม่ได้ครับผม
ได้หนึ่ง
ไม่ได้ไปถึงอื่นไม่ได้ไปถึงอื่น
แล้วแล้วเราออกไหนอ่ะออกขึ้นสะพานขึ้นไฮเวย์มาเลยปะ
โอเค
น่าจะไฮเวย์นะ
อ่าคือเอาไม่แยกหนีเลยแล้วแล้วแล้วแต่คนชอบพี่ไปอีกทาง
แยกเลยก็ได้เนาะ
แยกแยกเลยใช่ไหมไปแล้วแต่เลยใช่ไหม
แยกเลยแยกเลย
แยกเลยแยกเลย
แล้วค่อยไปรวม
ใช่ใช่ใช่แล้วก็ไปแล้วไปเดี๋ยวไปเจอกระดาษกลางก็ได้
แล้วแต่แล้วแต่ ไม่ ใช่ใช่
มายังวะฟังเสียงอยู่ไหม
ไม่รู้อะผมไปแล้วนะ
ผมได้แล้วผมได้แล้ว
อันถุงเดียวเองเหรอ โอ้โหใครชนกูวะ
เอา
เรียบร้อย
แอคไปเลยก็ได้แอค
ผมไปแล้วผมขี่ไม่คล่อง
ไปเลยไปเลย
ไปเจอกันกระดาษกลาง
มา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 เร็วเร็วเร็ว
ไปเลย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 
แอคไม่ช้าจังวะ
กดคนสุดท้ายเลยเนี่ย
พี่รอพี่รอ
ไปเลยพี่
ตามพี่มา จำทางที่พี่เคยพาเรามาได้ไหมเนโกะ
จำได้แน่นอนยูยะยูยะ
เราเออไปทางนั้นแหละ ตำรวจแม่งไม่ตาม
โหกดชิปอื้อหือแรงกว่าเดิม มอบมอบ
รู้ไหมนี่เกือบแตกอ่ะเพราะเรื่องโง่ๆนี่กันแล้วนะ
ไปไปไป
ในการผมอ้อมไฮเวย์ละ
เนอวี่ว่ะ
เอา ใกล้ๆเลย
ไอ้ตำรวจมาทำอะไรวะ
ไหนตำรวจ
ตำรวจทำอะไรวะ นี่ไงไม่ได้ตำรวจ
มีปัญหาว่าตำรวจเปิดไหมโอ้ยหยอก
เอาไทเลอร์เหรอ
อ๋อไม่ใช่ว่ะเอ้ย
<laughs> ไม่เลย
ใช่ดิลอง
ไทเลอร์ไม่เจอกันดานเป็นตำรวจแล้วเหรอ
อยู่
ไอยูไอสัตว์มึงมึงกูให้ทายกูเจอใคร
ใคร
พี่มึงไง พี่สาวมึงอ่ะ
โป้ยเซียนเหรอ
เออ
ก็ถึงบอกอยู่ว่าแกแกขอให้กูเอาหมัดไฟให้แกอยู่
เดี๋ยวผมมาซื้อหมวกกันนะเฮีย
เอ้ย แกแกแกจะโด้หมวกกูแต่ดีหมวกมันให้ไม่ได้
พี่กดอะไรอะใส่หมวกกันน็อกอะ
อ่ามันจอดมันใส่เองครับ
อ๋อใส่ละ
ผมกับเฮียมันไม่ใส่ให้
พี่ก้าวพี่ก้าวค้างเหรอ
เดี๋ยวรอแป๊บนึงผม
อ่ะ
นี่ไงรอแล้วเนี่ย
ผมซื้อหมวกกันน็อกก่อนหมวกกันน็อกมันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไอชินอยู่ไหน
งั้นคนที่ไม่ใส่ไปรอที่นู่นเลยปะเราเราสามคนไปไปนู่นเลยปะไปที่เดิมไปที่เดิมเดี๋ยวพี่บอกวิธีทางหนีให้
รอให้เดิมก่อนก็ได้ตอนนี้เฮียหมวกกันน็อกมันอยู่ไหนอะเฮีย
เฮลเมตอะน้อง
ไอคอปเตอร์ใจเย็นไอไม่ใช่ดิแอ๊กใจเย็น
<laughs> หลุดโค้ง
ตีโค้งจะกว้างเลย
หมวกกันน็อกมันอยู่ไหนไอ้ร้านเนี่ยเดี๋ยวผมไปร้านเสื้อก่อน
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮลเมตร้านร้านเสื้อผ้าแหละเฮลเมต
แต่ว่าทางนี้ต้องต้องเซียนนิดนึงอย่าลบ
เนี่ยพวกผมเมื่อกี้ที่มามาห้าสิบโลจบกันข้างหน้าไงห้าจุดแล้วก็กระโดดลงน้ำไอชินมารอรับอีกฝั่งหนึ่ง
เจ็ดเค
หมวกดำละกัน
แล้วคือ
บอกเลย
พี่ได้มารวมๆพวกนี้นะไอ้ไอ้เหี้ยแม่งเกือบสามสิบสี่สิบถุงอะรอดทุกตา
ว่า
เอาง่ายๆคือตำรวจไม่มาสักรอบไป
ประเด็นคือ
ทำไมมา
ไปไป
มา
ไปจอดเลยก็ได้จอดตามอันนี้แหละตามกองของแต่ละคนนะ
แต่เห็นอย่างนี้มันไม่ได้แต่แต่รู้ไหมข้อดีมันคืออะไรข้อดีมันตอนฝนตกมันมันไม่ปาดกำแพงอะไรเลยนะมันเหมือนเดิม
ถ้าเกิด
คือคือมันมัน default คือแบบมันยังไงก็อย่างนั้นเลยใช่ไหมพี่
ใช่
เอาเลยเอาเลยเราจุดเลย
ไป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 
กดเลยนะ
กดแล้วเรียบร้อย
ไปเลยพี่ใส่แล้ว
ได้มาแล้วถุงนึง
มึงได้เลยจังวะ
ได้ละหนึ่งถุง
โอเคได้แล้วหนึ่ง
กดแล้วหมดคนเลย
มาละ
กดเสร็จแล้วไปเลยนะ
เอาถุงเลยใช่ไหม
มาละเสียงตำรวจมาละ
ทุ่งเดียวไปเลยใช่ปะ
มาหนึ่งฟังมาแล้วมาละเสียงตำรวจมาละ
บ้า ใช่เหรอ
มาหนึ่งมันมามาหายหายอ่ะ
อย่าร้อนอย่าร้อนดิ
ไม่ได้ยินนะพี่ไม่ได้ยินนะ
อุ๊ยไอ้เหี้ยไอ้คอปเตอร์ปิดบังสัตว์
อะไรใส่หมวกกันน็อกไงใส่หมวกกันน็อก
ได้ยิน
ไงต่อไหมหรือยังไง
ต่อดิ
ต่อดิ
ได้เล่นได้สองถุงอ่ะพี่มาจกเนี่ยสามถุงสี่ถุงกับในโต๊ะถามดิมันไม่เป็นไรเลย
ยูยูยู
เออนั่นแหละ
เออกับกูนี่แหละอ่ะกูได้ถุงที่สองละ
โอเคสองทุ่ง
อ่ะ
พี่ยูกูเอาแล้วเอาสองถุงละคนสองถุงละ
ถุงนี่แหละถุงนี้
อ่ะไปเอาเดี๋ยวรอ
ไปเลยก็ได้สองถุงไปเลยก็ได้
สองถุงซิ่ง
วิ่งเลยลายเดิมลายใหม่
ไปพี่น้องเจอกันครับ
มีหลายทางทางทางเยอะทางเยอะทางมันเยอะ
เฮ้ยมาแล้วปะ
หนึ่งใส่หมวกกันน็อกก่อน
ไม่ได้ยินเสียง
ฟูจับอีกแก
ใส่หมวกกันน็อกปึ๊บ
ยังไม่
ไอ้พวกจับบ่อยยังวะ
เสียงยังไม่มาเลยเราได้อีกแล้วเนี่ยเอาทางนี้ดิไปทางไหนนะ
เฮียไปไหนอะเฮีย
เฮ้ยผมมีอีกทางหนึ่งทางที่เร็วอยู่
อ่ะ อ่ะผมตามไปเลยแล้วกันนะ
ขับให้ดีนะพวกมึงอะ
เนี่ยก็ ก็วิ่งลายใหม่ไปเลยก็ได้เฮียกูกลัวไปเกี่ยวเจตเตอร์เขาอะ <laughs> นี่ดีนะที่กู
ระวังโค้งกันนะทางโค้งดูทางโค้งด้วยนะหน้าสั่นแต่ว่าโค้งไม่เอานะไอ้เหี้ย
<laughs>
ร้องอะบอกเลย
เงี้ย
ก็ตอนขี่ผมก็แบบถ้าตอนเลี้ยวผมก็ปล่อยเลยอะปล่อย W เลยอะ
ขี่จะไปถึงไอ้
เฮ้ยแอ๊กแอ๊ก
โอ้ <laughs> ล้มไปล้มไป
ไม่ล้มไม่ล้มไม่ล้มถ้ารถจะพังบอกได้เลยมีกล่องซ่อมอยู่
อุ้ยเหี้ยกูตกใจนึกว่ายายแคทไอ้ส้นตีน
อ่า
<laughs>
เสยตุย
แตงกวาไก่แคทนี่มันออกอุ้ย
เอาให้ผิดทาง
แตงกวาไก่แคทนี่มันออกไอ้มันออกเป็นมันออกจากเป็นตำรวจแล้วใช่ไหม
ไม่ออกนะ
แล้วเป็น
ไม่ทราบ
เป็นตำรวจเหมือนเดิม
ก็แบบเรื่องเพศน่ะแบบ
จาก
เฮียเฮียเฮียมาเอาเล็กเฮียมาเอาก่อนเฮียจบดีๆผมไม่มีเลยอะ
นะ
เราจะไปจบกันที่แถวกาลาคาสิโนป่ะ
ไปดีไปดี
ไอตรงห้องไอตรงห้องน้ำอะนะ
เออเราไปดูดิใต้น้ำไหม
แต่พี่มีที่เหินอ่ะกลัวพวกเองเหินไม่เป็นอ่ะดิ
แต่ผมเคยเห็นตึกอยู่พี่เมื่อก่อนเอาฮาร์เลย์ไปจกปูนฮัลโหล
ใจเย็นไว้รุ่น
สิ่งกันจริง
ไอ้ฟุกจับอีกแล้วอ่ะ
ผลงานจะจัดเลยอะ
อุ้ยไอสัตว์เอ้ยแม่ง
ไอ้เฮีย
เสาหล่นลงมาฟาดหน้ากูไอ้ส้นตีนไอ้เหี้ยเฮ้ยอุ้ย
ไอถึง
อุ้ย
โอ้ยโอ้ย
ถึงถึงแบงค์ถึงแบงค์แล้วเลี้ยวขวานะมาคาสิโน
ถึงแบงค์เลี้ยวขวา
ไอ้ไอ้เหี้ยแอ็กแม่ง
อ่าถึงตัวถึงตัวไอตัวบีรูปตัวบีในแมปอะ
กูไอ้ ไอ้เหี้ยแอ็กแม่งชนกูอุ้ยไอ้เหี้ยพี่ก้าวชนกูอีกแล้ว
กูไม่ได้อยู่
อุ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวรออยู่หน้าไอ้ทางเข้าคาสิโนเ
ไอ้เหี้ย
โอเค
ข้าตลาดคาสิโนอ่าแล้วขวามาแล้วตรงมาเลยอะตรงมาแล้วจะมีวงเขียวๆอยู่อะถ้าถ้าตรงมาแล้วเจอวงเขียวอะแปลว่าแปลว่าเจอตลาดคาสิโนละ
อ๋อ
ไอ้ไอ้คาสิโนเหรอ
ใช่เลยฮะจอดอยู่
ไม่รู้จัก โอเคเดี๋ยวละ
จอดรออยู่
ชนกูเกือบตาย
เอาไอ้เหี้ยเสยกันแล้ว
<laughs>
พังไอ้สัตว์กระจงกระจกไปหมดละ
เอาผมมาตามผมมาตามผมมา
ไปเลย
เอ้ยมีคนจกปะเนี่ยได้เสียงมีคนจกเลยไม่มีไม่มีไม่มี
ไหนวะ
เอ้ยทำไมพวกพี่เลี้ยวแล้วไม่ไม่เบรกกันเลยอะมันเลี้ยวยังไงเนี่ย
นี่พี่เดิน
ผ่อนไงผ่อน
ไปไหนกันแล้วอ่ะ
เราเลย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 ฮัลโหลเราเลยเราเลย
ชนอีกแล้ว
เออไปไหนกันแล้วอ่ะ
เปิดไฟเลี้ยวแล้ว
ไหนกันวะ
เอาไปไหนแล้วอ่ะ
ไม่
อย่าลง
เราเลยกันอะแป๊บนึงนึงผมผมจำทางได้อยู่
ไอ้มาตรงห้องน้ำอ่ะจะห้องน้ำได้ไหม
พ้นหัวสะพานมันยังไม่พ้นหัวสะพานเลยมึงเลี้ยวเลย
แต่ผมอยู่สนามบอลน่ะถ้าเฮียมาเฮียจะผมอยู่สนามบอล
ตามมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งนะอย่าเพิ่งนะเดี๋ยวทางนี้ที่ไล่ก่อนแป๊บนึง
เดี๋ยวเตรียมเตรียมจอดรถให้ดีก่อน
กลับรถก่อนกลับรถก่อน
ให้กลับไปตลาดกลางเนี่ยไอ้ตรงไหนดีวะเทคโนเลยเหรอ
นะ
ย้ำย้ำเจอกระดาษกลางครับพี่น้อง
เอานะหนึ่งสองสอง
รับได้ละ
ผู้ได้ละ
ได้
ได้ว่าทำไมยืนโง่ๆกันวะ
เว้ยกูมาจากใกล้แล้วของกูอะ
ทำไมเฮียทำไมเฮีย
ยืนเกาตูดด้วย
เสียงมาอย่างเสียงบอกมาอย่าง
ยังยังยัง
ได้ครับ
ไม่ใครหลอกเลย
อย่าหลอนมึงอย่าพาหลอนได้ไปสัตว์ไอ้ กูนี่ลนหมดแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยติดติดกัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยทำไมผมเดินเป็นอย่างเงี้ย เฮ้ยตัวผมเป็นอะไรวะ
อะไร
ไม่ได้
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กูได้ถุงเดียวกูได้ถุงเดียว
ไปรอละเดียว
หนีไปหนีไปหนีไป
ไปเลยใครไปก่อนได้ไปก่อนเลยใครไปก่อนได้ไปก่อนเลย
รถใครเปิดไฟวะ
เลยขี่ไปเลยโอ้โหมันยังมาใส่หมวกกันน็อกน้อยอีกส้นตีน
โอ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยเหี่ยว ไปได้อยู่ <laughs> ไปแล้ว
โหแล้วประเด็นคือขึ้นรถใหม่แล้วมันเปิดไฟให้ด้วยนะ
แล้วประเด็นกูกูเอารถคันอื่นนะกูไม่ได้เอาเอารถเอารถตัวเองนะกูซ่อมแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้ชี้กูชนกูชน
เจอกัน
เจอเจอกระลาดกลางนะฮะ
กระลาดกลางกระลาดกลางกระลาดกลาง
คุณหญิงโคตรชิวเลยว่ะ
บอกเราพี่ก้าวตำรวจมันดูไม่ค่อยทำงานนะเห็นไหม
มันมันไม่ไล่เราเดี๋ยวเรามันก็ไม่อยากไล่เรา
ไม่ไม่มันมีประเด็นกันอยู่มันไปต่อยกันบนเขานู่น
อ๋อเออเออใช่มันมีอุ้มเอ๋อไงพี่พี่ก้าว
อ๋อ
ตำรวจโดนอุ้มเอ๋อ
งั้นเราไปเจอแล้วไปเจอที่ ที่เดิมนะไอ้ตรงกีเหล็ก น่าจะได้อีก
จะเอาอีกอีกรอบเหรอ
อันนี้
ไม่มี
อันนี้อันนี้คือไปจีเล็กเลยป่ะพี่หรือว่าเข้าสกัดก่อน
ใช่
เลย
โอ้ยหนูอยู่นี่
จีเล็กเลยจีเล็ก
หนูชื่อมีอา
เฮ้ยผมจะตาย
รู้จักป๊าป๊า
ไอ้เหี้ย จะล่วงแล้วเหรอ
สวัสดีครับสวัสดี
จะล่วงแล้วเหรอ
<laughs>
จะล่วงแล้วไปไปไปอันนี้ก่อนก็ได้
เดี๋ยวเจ็ดเจ็ดหก
เปลี่ยนผมเปลี่ยน
ชุดชุดอะไรเนี่ย
ไปโรงพยาบาลก่อนก็ได้
มันมัน
เจ็ดเท่าไหร่นะ
เจ็ดหกเจ็ดหก
อ้าวไม่ใส่สูท
เจ็ดมา
ไป ก็ตีจบไปแล้ว
ที่เดิม
อ่ะพวกพี่ไปนับไปไหนตอนเนี่ย
จีเหล็กจีเหล็กจีเหล็ก
เจอเนี่ยจริง
เพื่อนพาผมลงลงไปด้วยเนี่ย
คนเดียวโลกโลกทั้งแข็ง
เติมน้ำมันเติมน้ำมัน
เศร้าจัดอะเศร้าเศร้าจัดเลยอะคนเดียวโลกโลกทั้งแก๊งอะเศร้าเลยอะ
ผมเนี่ยว่ากำลังขี่รถดีๆแล้วปั๊มระเบิดใส่หน้านี่มา
ไม่เคยโดนจับใช่ไหม
ยังครับเพิ่งเพิ่งมาเล่น
พี่ได้ชินแล้วเราชินชินแล้ว
แอกอะแอกอะเพิ่งมาเล่นเลยสามวันแอกอะวันนี้เพิ่งเข้าประเทศมาสามวันวันที่สามวันนี้ใช่ไหมแอก
ใช่แมปแมปยังไม่รู้เลยนะ
ไอ้เหี้ยกูกูคาคำเดียวเลยเว้ยพี่พี่ ซีเมนต์คืออะไรอะ
เออ
นี่ไงซีเมนต์นี่ไงนี่ไงซีเมนต์
เนี่ยคือซีเมนต์ตื่นเต้นไหมล่ะ
สนุกสนุกเล่นอย่างเงี้ยสนุกไงเนี่ยเหลือแค่ขายยาเลยแค่อย่างเดียวอะขายยาผมมีจุดหมดแล้ว
เคยขายไปแล้ว
กูติดคุกเพื่อขายยานี่แหละสัตว์ เราไปทำอะไร
เอ้ยเอ้ยมามามาถมโรงพยาบาลหน่อยดิมาถมโรงพยาบาลหน่อยดิ
งั้นไปโรงพยาบาลนะ
พี่ไปหน่อยดิมีปัญหา
เหมือนเหมือนมันแบบมันมันถามด้วยอุ้มเออประชาชนนี่ราคาเท่าไหร่ล่ะครับแม่ง
ไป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 โรงพยาบาล
ไปก้าวไป
อะไรล็อกให้หมดทุกคันเลยนะ